สรุปผลการดำเนินงานประจำสัปดาห์ เทศบาลตำบลแม่ระมาด ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวันจันทร์ที่ สิบสี่ มีนาคม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที เทศบาลตำบลแม่ระมาด ได้ดำเนินการประชุมสภา สมัยสามัญสมัยแรก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมชั้น สาม สำนักงานเทศบาลตำบลแม่ระมาด อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก
แม่ระมาดมีการรับโอน ผู้พัน
ข้อที่สิบเจ็ด การโอนเงินงบประมาณราย
ครับ งบประมาณที่เราตั้ง
เมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม เวลา สิบนาฬิกา นายกเทศมนตรีได้มอบหมายให้ ผู้อำนวยการกองช่าง ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม พร้อมทั้งคณะกรรมการตรวจรับงาน ลงพื้นที่สำรวจแนวเขตเทศบาล และตรวจสอบโครงการที่ทางเทศบาลกำลังดำเนินการ โดยงบอุดหนุนเฉพาะกิจ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด มีนาคม เวลา สิบนาฬิกา นายธนงศักดิ์แซ่อึ้ง สมาชิกสภาเทศบาลตำบลแม่ระมาด พร้อมทั้งคณะกรรมการตรวจรับงานจ้าง ได้ลงพื้นที่ตรวจติดตามงาน โครงการก่อสร้างพนังกันตลิ่งหมู่ที่ หก ตำบลแม่ระมาด และในเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที นายกเทศมนตรีได้มอบหมายให้ เจ้าหน้าที่จากเทศบาล ดำเนินการแก้ไขปัญหาเบื้องต้น บ่อบำบัดน้ำเสียอุดตัน บริเวณห้องน้ำตลาดสดเทศบาลตำบลแม่ระมาด โดยมีสมาชิกสภาเทศบาล ตรวจติดตามงานในพื้นที่ดังกล่าว เมื่อวันที่ สิบสี่ และ สิบหก มีนาคม นายอังกูลแก้วจันเพชร นายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด พร้อมทั้งคณะผู้บริหาร ประธานสภาเทศบาล และสมาชิกสภาเทศบาล ได้มอบถุงยังชีพให้แก่ผู้กักตัวสังเกตอาการ ตามมาตรการป้องกัน และควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในเขตเทศบาลตำบลแม่ระมาด เมื่อวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด มีนาคม นายอังกูลแก้วจันเพชร นายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด และนายทวิสุดช่วย สมาชิกสภาเทศบาล ได้เข้าร่วมโครงการอบรม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ การบริหารงาน และทัศนศึกษาดูงาน ของสมาชิกสันนิบาตเทศบาลจังหวัดตาก ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ หอประชุมเทศบาลตำบลแม่กลอง อำเภออุ้มผาง จังหวัดตาก วันที่ สิบสี่ถึงสิบแปด มีนาคม นายกเทศมนตรีได้มอบหมายให้ ทีมสอบสวนและควบคุมโรคเทศบาล ดำเนินการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ ตามมาตรการป้องกัน และควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า พร้อมทั้งให้คำแนะนำการปฏิบัติตนในการกักตัว และการรักษาตามระบบ เอช ไอ ในเขตเทศบาลตำบลแม่ระมาด มอบหมายให้เจ้าหน้าที่จากงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สำนักปลัด ดำเนินการฉีดล้างทำความสะอาดถนน ส่งน้ำอุปโภคบริโภค และรดน้ำต้นไม้ ภายในเขตเทศบาลตำบลแม่ระมาด และได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่จากงานสวนสาธารณะ กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ดำเนินการตัดแต่งกิ่งไม้ ปรับปรุงภูมิทัศน์ ภายในเขตเทศบาลตำบลแม่ระมาด อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก